สวัสดีครับชื่อน้องปอครับซ่าแล้วก็น่ารักอยู่ในตัว
อันนี้คือหน้าตื่นหรือยังหรือว่า
ตื่นแล้วครับ
หรือว่าเมายาดมมาหรือเปล่า
ไม่เมาครับประมาณสามสี่ปีครับเศร้าเสียใจก็มีหมดเฟี้ยวไปเป้าครับ
ไม่โหดเลยเดี๋ยวต้องบอกผู้จัดการว่าขอโหดๆกว่านี้
ได้ครับได้ขอโทษครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับตังๆนะคะ และรายการ พี เอส จี Exclusive ค่ะ เฉพาะที่ Hubber ที่เดียวเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบว่าตัวต่อตัวนะ แต่ว่าก็ยังออนไลน์มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราเป็นผู้เล่นใหม่นะของ พี เอส จี Esport ROV เลยนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขามาบ้าง ไปเจอกับเขาดีกว่า สวัสดีปอซ่าค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องปอครับ
อ่าจริงๆก็น่าจะรู้ว่าปอซ่าก็คือมาจากชื่อเล่นปอใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ งั้นแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าชื่ออ่ะชื่อรู้แล้ว <laughs> อายุเท่าไหร่ศึกษาอยู่ที่ไหนค่ะ
อายุยี่สิบสองครับศึกษาอยู่ที่ พี เอส จี Sport ครับ
ก็คือเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือหน้าตื่นหรือยังหรือว่า
ตื่นแล้วครับ
หรือว่าเมายาดมมาหรือเปล่า
ไม่เมาครับ
<laughs> โอเค ถ้างั้นถามคำถามแรกเลยค่ะว่าจากปอมาเป็นปอซ่าเนี่ยตั้งเองเลยไหมหรือมีใครตั้งให้
ก็จริงๆชื่อปอซ่าน่ารักครับก็แบบว่าผมก็คิดชื่อไม่ออกตอนแรกครับแต่ก็ส่องกระจกดูก็ได้ชื่อนี้ครับ
อ๋อ แสดงว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็น character ซ่า
ครับเป็นซ่าแล้วก็น่ารักอยู่ในตัว
โอ้ขอท่าน่ารักหนึ่งท่าหนึ่งสองสาม
เนี่ยครับปกติก็น่ารักครับ
อ๋อ อยู่เฉยๆก็น่ารักเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
งั้นให้อธิบาย character ของตัวเองหน่อย คิดว่าตัวเองเป็นคนไง เอาสามคำก็ได้
เอ่อเฟี้ยวไปเป้าครับ
อืม <laughs> ก็น่าจะรู้จากสามคำนี้นะคะว่าจะเป็นคนประเภทไหน
เฟี้ยวไปเป้าครับ
<laughs> มาถึงเรื่องเกม อาร์ โอ วี บ้างดีกว่า ปกติถนัดเล่นสายไหนคะ
เป็นสายมั่วครับ
สายมั่วหรือสายบวกนะ
สายมั่วครับ
อ่ะแล้วไม่มีเลนประจำหรอว่าอยู่เลนบนเลนกลาง
เมื่อก่อนไม่มีครับแต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีแล้วครับ
งั้นมาถามถึงเรื่องวงการ e-sport นะคะ จริงๆ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาปอซ่ามาแล้วบ้าง เราอยู่ในวงการ e-sport มาแล้วกี่ปีคะ
ก็ประมาณสามสี่ปีครับ
อืม ก็ สามสี่ ปีแล้วเนอะ แล้วจุดแรกเริ่มเลยอะที่มาเข้าวงการนี้เริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากมีรุ่นพี่ชวนครับ
อือหือ
ก็เลยตอบรับครับพอโอกาสมา
คือเป็นรุ่นพี่ที่เล่นเกมด้วยกันอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับชื่อพี่บอสครับ
อ๋อ ก็คือผู้จัดการทีมเรา
ไม่ใช่ครับบอสเซอร์ครับ
อ๋อคนละบอสกัน แล้วเขาเห็นว่าเราแบบเล่นเก่งหรือว่าเรากวนตีนก็เลยชวนมา
ใช่ครับ
ก็คือเล่นเก่ง
กวนตีนครับ
อ๋อ <laughs> อ่าฮะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วตอนนั้นน่ะคิดไหมจากที่แบบเราเล่นเกมไปเรื่อยๆ คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนักแข่ง
ก็คิดครับว่ามันต้องทางเนี้ยครับสัมผัสได้ครับว่าแบบรุ่งครับ
แล้วที่บ้านล่ะ ที่บ้านว่าอย่างไรบ้าง
ที่บ้านก็ว่าครับ
ว่าว่า
<laughs> <chuckles> ว่า วาดก็ดีครับ
อ๋อ คือเขาก็ส่งเสริมไหมหรือเขาก็มีบ่นว่าแบบเอ้ยเล่นเกมจะดีหรอแบบเนี้ย
ก็บ่นครับ แต่ก็ดื้อครับ เป็นคนดื้อครับ
อืม
ตอนเด็ก ๆ ก็ดื้อทุกคนครับ
แล้ววันนี้พ่อแม่คุยกับเราหรือยัง
ก็ยังไม่คุยครับ <chuckles>
<laughs> ว่าล้อเล่นใช่ปะ
ครับ
<laughs> ถ้าตอบเรื่องจริงนี่ฮาเลยนะ งั้นมีเรื่องราวสนุกสนุกไหมที่ผ่านวงการเกม e-sport มา
ก็มีบ้างครับ มีทั้งสนุก ทั้งสุดเหวี่ยง ทั้งเศร้า เสียใจ ก็มีหมดครับ ครบรสครับ
อ๋อ งั้นขอเรื่องสนุกสนุกสักหนึ่งเรื่อง
เล่นเกมก็มีความสุขแล้วครับ ก็สนุกแล้ว
แล้วเคยแบบว่าไปคว้าแชมป์หรือว่าชนะการแข่งอะไรมาหรือยังคะ
เอ่อ ถ้าเป็นใน Pro League ยังไม่เคยครับ
อืม
ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ
แล้วการที่มา พี เอส จี เนี่ยรู้จัก พี เอส จี มาก่อนไหม
ก็เอาจริง ๆ ก็ไม่รู้ครับ
ก็คือเป็นคนไม่ดูฟุตบอลด้วยใช่ไหม เพราะปกติ พี เอส จี จะดังในฟุตบอล
ใช่ครับ
ปอซ่าบอกว่าไม่ได้ดูบอลนะคะ แทงบอลอย่างเดียว
ใช่ครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวตำรวจไปที่แคมป์เลยนะตอนนี้
ครับ
โอเค แล้วตอนนี้เราได้มาเป็น พี เอส จี Esport ROV Player แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ ได้รับโอกาส
แล้วคาดหวังไหม
<chuckles> ก็คาดหวังครับว่าจะได้ตั๋วไป เอ เอ ซี ครับ
อืม แล้วเราต้องปรับตัวมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าเหมือนแบบมี player คนอื่นเขาก็อยู่ซ้อมกันมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วอะแล้วเราเพิ่งมาใหม่
ก็ไม่ปรับตัวอะไรเยอะครับ ปกติก็เป็นอย่างงี้อยู่แล้วครับ
อืมรู้ เรารู้จักใครอยู่แล้วไหมคะ
รู้จักพี่ม่อนครับ
อืม ก็สนิทกันดี
ครับ
แล้วทุกคนเป็นไงให้การต้อนรับดีไหม
ดีครับ ก็น่ารักครับทุกคน
ตอบแบบอืมก็ดีครับ ไม่มีใครแบบแกล้งเลยเหรอ ต้องมีการรับน้องเปล่า
มีครับ ก็ได้ไปกระโดดตบครับ สิบ ที
แค่เนี้ยจริงเหรอโหยรับน้องไม่โหดเลย เดี๋ยวต้องบอกผู้จัดการว่าขอโหดๆกว่านี้
ได้ครับ ได้ ของคนของเรา
<laughs> แล้วตอนนี้ที่เราฝึกซ้อมอยู่ก็คือฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปทัวร์นาเมนต์ไหนไหมคะ
เอ ซี ครับ
อือหือ
ตั๋วใบเดียว
อืมแล้วเรารู้สึกกดดันไหม
จริง ๆ ก็กดดันครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเพราะว่าถ้ากดดันมากไปก็เดี๋ยวเล่นไม่ดีครับ
อืม ก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบนิดนึงในการแบบฝึกซ้อมแล้วก็ปรับตัวเข้ากับผู้เล่นคนอื่นๆเนาะ
ใช่ครับพี่
อืมโอเคมาถึงเรื่องแบบเบาๆกันบ้างเวลาปกติเนี่ยงานอดิเรกคืออะไรคะ
ดูการ์ตูนครับ
ตอนนี้ดูเรื่องอะไรอยู่
เมื่อกี้เพิ่งดูพวกฟุตบอลครับ
อ๋อซือบาสะอย่างเงี้ยเหรอเก่าไปปะ
เอ่อ <chuckles> อินาซึมะครับ ก็ศึกษาไว้มาอยู่ทีมบอลก็ต้องดูบอลกันบ้างครับ ก็จดจำท่าไม้ตายอะไร ๆ ต่าง ๆ ครับ เอามาใช้ในการแข่ง
<laughs> เอาถ้าไม่ตายในฟุตบอลมาใช้ในการแข่ง อาร์ โอ วี
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราต้องเหมือนแบบมีฉายาประจำตัวปะ
ก็เป็นหัตถ์เทวะครับ
อ๋อ นั่นมัน หัตถ์เทวะในตำนานนี่
หัดเทวะ
<laughs>
ก็คือกดแบบปุ้งปุ้งหัดเทวะอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะถ้างั้นฝากถึงแฟนคลับดีกว่าอย่างนี้เราต้องมีแฟนคลับไหมเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการ e-sport มานานพอสมควร
ก็มีบ้างครับ
ค่ะถ้างั้นให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ตามเชียร์เราอยู่แล้วพอเราย้ายมา พี เอส จี Esport ROV แล้วเนี่ยจะฝากอะไรกับแฟนคลับค่ะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ครับ ก็ย้ายบ่อยหน่อยก็ตามมาครับ
โอเค แล้วก็ได้ยินมาว่าปอซ่าเนี่ยตอนนี้เล่น support ใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงเลือกตำแหน่งนี้อะ
เอ่อจริงๆมันไม่ได้เลือกครับเป็นตำแหน่งที่คู่ควรนะครับ
คู่ควรเหรอ
ครับแต่ว่าไม่ชอบเล่นครับ
อืมแล้วในชีวิตจริงนี่เรา support คนอื่นไหม
ก็ support ครับช่วยเหลือชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะต้องไปถามคนอื่นในบ้านว่าแบบ support จริงหรือเปล่า ถ้างั้นพี่ตังขอยืมสักสองร้อย
ได้ครับ ได้ครับ
เฮ้ย
เพราะเขายืมตังค์ผมสองร้อย
<laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณปอซ่ามากๆนะคะ แล้วก็สู้ๆ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ชนะชนะชนะใน พี เอส จี Esports ROV เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
และสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมค่ะ บอกทุกครั้งเลยว่าต้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับ พี เอส จี Esports ROV ด้วยนะคะ วันนี้ตังๆ แล้วก็ปอซ่าไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆของ Hubber นะคะ